กองร้อยทหารพรานที่ 3505 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยในอำเภอแม่ระมาดครับเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ จากอุบัติเหตุนี่แหละฮะรถบรรทุก6ล้อพลิกคว่ำข้างทาง แถวแถวบ้านทีมูหมู่ 10 ตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเบื้องต้นเนี่ยก็ช่วยคนในรถออกมามี2คนครับคนขับนายวรโชติเกตปั้นอายุ 55 ปี มีแผลแตกบริเวณหางคิ้วทั้งสองข้างนะฮะแล้วก็เจ็บขาข้างซ้ายส่วนอีกคนนี่เจ็บหนักนะฮะคุณนงนุชเกตปั้นอายุ 50 ปี คนที่นั่งมาด้วยเนี่ยได้รับบาดเจ็บบริเวณขาซ้ายผิดรูปครับ จึงได้ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่นำตัวส่งโรงพยาบาลแม่ระมาดต่อไป นายวรโชติคนขับเนี่ยเล่าให้ฟังนะฮะว่าก็ขับรถบรรทุกมาจากอำเภอบ้านตาก จะไปที่อำเภอแม่ระมาดครับมาถึงจุดเกิดเหตุฝนตกหนักหมอกหนาปกคลุมมองไม่เห็นทางเลยฮะแล้วก็ถนนลื่นรถเนี่ยคุมไม่อยู่พลิกคว่ำลงข้างทางจนทำให้มีผู้บาดเจ็บดังกล่าวครับ